กลับเข้าสู่รายการ Showroom My Living นะคะกับช่วง Doing ค่ะ
ครับสนับสนุนโดย Home Pro เรื่องบ้านทำได้ทุกวันครับและสำหรับวันนี้นะครับเรากำลังจะทำห้องที่เอาใจแม่บ้านนะครับ
ห้องที่ทุกคนต้องใช้ห้องนี้เลยนะคะเป็นปากท้องของคนในบ้านเลยค่ะนั่นก็คือห้องครัวนะคะ
ใช่ ถูกต้องนะครับและครัวของคอนเซปต์ที่เราอยากนำเสนอวันนี้เนี่ยจะเป็นครัวไทยเกสเป็นครัวที่เราใช้งานกันเรียกครัวหนัก
จริงจังเลย
ครัวจริงจังนะครับครัวที่มักจะติดอยู่กับหลังบ้านของที่ต้องทำงานหนักเนี่ยก็ต้องถูกจัดเอาไว้
ค่ะ ค่ะ อยู่ข้างหลังสุดเลย
ชิดกับหลังบ้านนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการออกแบบที่ดีนะครับเราควรจะมีหลังคาเนี่ยเป็นตัวกันแดดกันฝนให้เขาสักนิดหนึ่งแม้จะโดนละอองฝนบ้างแต่ครัวไทยเนี่ยไม่น้อยใจหรอกครับเพราะว่าเป็นคอนกรีต
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราจะมาออกแบบกันครับไปดูนะครับว่าน้องแป้งจัดอะไรไว้ให้เราบ้างครับ
ค่ะชมกันค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ตุ้มและพี่เกดและตอนนี้นะคะแป้งก็ประจำอยู่เช่นเคยที่โฮมโปรสาขาราชพฤกษ์ค่ะ ในส่วนของการดีไซน์วันนี้นะคะ เราจะมาออกแบบครัวปูนสำหรับต้อนรับหน้าฝนกันค่ะ และจากโจทย์ที่พี่ตุ้มให้มานะคะ ก็คือเอกลักษณ์ความเป็นไทย ส่วนของจะเป็นอะไรนั้น เดี๋ยวแป้งพาไปเลือกกันค่ะ ในการออกแบบครัวปูนนะคะ จริงๆ แล้วเราควรที่จะมีการคุยกับช่างไว้ก่อนค่ะ อย่างแรกเราควรที่จะแบ่งช่องไว้สำหรับติดหน้าบานนะคะ ซึ่งโฮมโปรมีหน้าบานขนาดมาตรฐาน และด้วยคุณสมบัติหน้าบานที่เป็นไม้สักนะคะ ก็จะมีความแข็งแรงทนทาน แล้วก็สะท้อนความเป็นไทยด้วยค่ะ และด้วยหน้าบานนะคะที่ดีไซน์เป็นระแนงอย่างนี้นะคะ ก็จะสามารถระบายความชื้นแล้วก็กลิ่นได้นะคะ แต่ไม่ต้องกลัวเรื่องแมลงนะคะ เพราะว่าด้านในก็จะมีตาข่ายกันแมลงไว้ด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือ element ไทยๆที่แป้งเลือกมาฝากพี่ตุ้มและพี่เกรซค่ะ รบกวนพี่ตุ้มและพี่เกรซแต่งต่อด้วยนะคะ
แหมขอบคุณมากเลยนะคะน้องแป้งทำให้เราได้ของเก๋ๆเข้ามาในครัวเราแล้วล่ะค่ะ
ใช่นะครับเรามาเริ่มกันออกแบบกันดีกว่าครับคุณผู้ชมครับเริ่มจากพื้นนะครับใช้เป็นพื้นคอนกรีตขัดมันเนี่ยจะเข้ากับลักษณะที่แป้งเขาอยากได้เลยเขาอยากได้เป็นไทย
ค่ะ ค่ะ
industrial แม่
น่าค่ะ
อยากให้ไทยเนี่ยมีลักษณะที่เป็นการอุตสาหกรรมด้วยนะครับไม่ใช่ว่ามี loft industrial หรืออะไรอย่างเดียวนะครับลองดูนะครับว่าเราจะทำยังไง
อ่าค่ะ คือดูดิบๆหน่อยใช่ไหมคะพี่ตุ้มค่ะ
ใช่นะครับทำเป็น look เหมือนกับเราอยู่ในกึ่งๆอยู่ในโรงงานอยู่ในอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ให้มีกลิ่นอายความเป็นไทยนะครับผมเริ่มจากพื้นซีเมนต์ขัดมันเลยเพราะว่าตรงนี้เนี่ยขัดล้างดูแลทำความสะอาดง่ายนะครับขณะเดียวกันผนังเนี่ยก็เช่นกันนะครับใช้เป็นซีเมนต์เหมือนกันผิวของเขาเนี่ยเวลาหล่อและทำออกมาสวยๆแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เราได้ผิวสัมผัสที่มันดูเป็นธรรมชาติ
อืมค่ะ ค่ะ ใช่ถ้าเกิดเป็นซีเมนต์ขัดมันนี่จะสวยกว่าซีเมนต์ด้านถ้าเกิดอยู่ในครัวนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าทำความสะอาดเนี่ยจะทำแล้วมันเงาแล้วก็ดูสะอาดสะอ้านนะคะแต่ว่าเก๊อยากได้
ถูก ง่ายกว่า ใช่
texture ที่เป็นแบบเหมือนไม้อะค่ะพี่ตุ้มทำยังไงคะ
อันนี้เนี่ยเป็นไอเดียที่ดีมากเลยผมอยากจะแนะนำคุณผู้ชมนะครับว่าเราลองมาใช้ที่ตัวเคาน์เตอร์ดู
ค่ะ
ทำเป็นลักษณะของงานแบบเพื่อจะเทคอนกรีตนั่นเองนะครับคืองานนี้โดยปกติครัวปูนนอกบ้านเนี่ยเราอาจจะทำได้2วิธีคือก่ออิฐก็ได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ฉาบปูนเอาแต่วิธีที่ผมจะแนะนำเนี่ยคือทำลักษณะของการผูกเหล็ก
อ่า
แล้วก็ทำแบบไม้แล้วก็เพื่อจะได้กรอกปูนลงไปตัวแบบไม้เนี่ยนะครับแทนที่จะทำเป็นแบบเรียบๆธรรมดาเราใช้เป็นแบบเป็นไม้แผ่นๆเพื่อว่าเวลาเราเทปูนไปแล้วเวลาแกะไม้แบบออก texture ของมันเนี่ย
อืม โอ้ ค่ะ อ๋อ มันเหมือนกับเราตอกไม้
เป็นชิ้นๆชิ้นๆชิ้นๆนะครับตรงนี้ก็จะทำให้เราได้ตัวครัวปูนที่เป็นลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ของเราละ
โอ้เก๋จังค่ะค่ะ เออมี texture เป็นไม้
ไม่เหมือนใคร ใช่นะครับหลังจากเราได้ตัวโครงสร้างผนังแล้วก็ตัว
ค่ะ
top ที่เป็นปูนเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับก็มาต่อกับพื้นที่ที่ใช้งานบ้างละนะครับช่องที่ว่างเนี่ยเราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำเป็นตู้บิวอินอะไรนะครับแนะนำว่าลองทำเป็นโต๊ะอเนกประสงค์ที่เสียบเข้าไปเลย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะอย่างนี้ก็ไม่เลวนะคะโต๊ะอเนกประสงค์เนี่ยก็ทำเป็นรูปตัวคล้ายๆตัว
นะครับ
L หรือเปล่าคะหรือตัว U
ใช่ พับแล้วก็เสียบเข้าไปได้นะครับเวลาไม่ใช้งานก็ประหยัดพื้นที่ขณะเดียวกันดึงออกมาแล้วกางก็สามารถทำเป็นโต๊ะนั่งทานข้าวในครัวได้
อ่าใช่ค่ะ ใช่แล้วก็เก้าอี้เนี่ยนะคะพี่ตุ้มถ้าเกิดมีที่แขวนเก้าอี้สักนิดหนึ่งจะประหยัดพื้นที่เป็นอย่างมากเลยนะคะก็เลือกเก้าอี้ที่เป็นเก้าอี้พับได้นะคะแล้วก็มีตัวเกี่ยวเนี่ยที่
ใช่
Home Pro มีนะคะแล้วเอาเก้าอี้เนี่ยไปแขวนติดที่ผนังนะคะพื้นที่จะโล่งขึ้นมาทันทีค่ะ
ติดที่ผนังไว้ ตรง ใช่นะครับขึ้นชื่อว่ารายการ ShowRoom แล้วนะครับเวลาจะออกแบบเนี่ยเราก็ต้องให้มีความไม่ใช่ว่าประโยชน์ใช้สอยอย่างเดียวก็ต้องแฝงไว้ด้วยความสวยงามด้วยนะครับ
ค่ะ อ่า ต้องมีความ สวยงามค่ะ
อุปกรณ์เครื่องใช้ในครัวหลังบ้านเนี่ยโดยปกตินะครับเราจะใช้ตัวเตาแก๊สกันเพราะว่ามันให้พลังไฟให้เขาเรียกความร้อน
ใช่ เยอะหน่อยนะคะ ค่ะ
ได้อย่างเต็มที่นะครับ
ค่ะใช่แล้วก็มีอย่างเตาแก๊สมีเตา อบนะคะแล้วก็มีเตาแขวนแล้วก็ยังมีที่ดูดควันนะคะอันนี้สำคัญมากเพราะว่าเราถ้าเกิดเราคุกแบบไทยๆเนี่ยก็จะแบบมีควันเยอะมากเลยนะคะกลิ่นด้วยเราก็ดูดออกไปแล้วก็ตู้เย็นนี่ก็สำคัญนะคะ
ใช่ ครับ
ซิงค์ล้างจานก็สำคัญ
ถูกนะครับต่างๆเหล่านี้นะครับคุณผู้ชมครับเวลาวางแผนในการเลือกเนี่ยเราให้ทิปส์ไว้สักนิดหนึ่งนะครับก็คือว่าคุณผู้ชมวางแผนในการเลือกที่สีมันก่อนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะแนะนำนะครับว่าวางแผนไว้ตอนแรกเนี่ยให้เป็นสัก2วัสดุอย่างกรณีที่เราแนะนำอันนี้นะครับก็เป็นกระจกสีดำกับสแตนเลสน่าจะโอเคแล้วเพราะว่าอะไรครับสแตนเลสเนี่ยจะเข้ากันได้ดีกับปูนซีเมนต์
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ ค่ะ อ่าสวยดีนะคะค่ะ
ที่เป็นพื้นขัดมันนะครับและสีดำเนี่ยก็เข้าก็ได้กับทุกๆสีอยู่แล้ว
ใช
นะค่รับตรงนี้ก็ลองเอาไปทำดูนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเรามาเพิ่มพื้นที่ใช้สอยกันบ้าง
ค่ะ อ่าเลยดีเลยค่ะค่ะ
นะครับเริ่มจากตัวลักษณะของการทำครัวนะครับคุณผู้ชมปกติเนี่ยมันก็จะมีหม้อตะหลิวกระทะอุปกรณ์ต่างๆพวกนี้บางทีเนี่ยส่วนตัวผมชอบแขวนไว้ลักษณะตัวแขวนความยาว1เมตร ทั้งหมด6ตัวเนี่ยที่ให้มาด้วยเนี่ยนะครับสามารถจะทำให้เราเพิ่มการใช้สอยบริเวณเขาเรียก
โอเก๋ใช่ค่ะ
backsplash นะครับคือบริเวณที่
ค่ะ ด้านหลังค่ะ
ระหว่างตัว top counter กับตัวตู้แขวนเนี่ยเราสามารถจะใช้ตัวราวเนี่ยแขวนตะขอรูปตัว
ค่ะ
S แล้วก็แขวนหม้อแขวนอุปกรณ์ต่างๆได้
ค่ะ ถ้าไม่พอเนี่ยตัว S เนี่ยซื้อสามารถซื้อใหม่ได้ด้วยนะคะซื้อเสริมค่ะ
ใช่ นะครับหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีพวกกระปุกตรงนี้ก็ต้องใช้ชั้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ชั้นนี้ขอเป็น Infinity สีขาวได้ไหมคะ
เป็นชั้น Infinity สีขาวนะครับคุณผู้ชมลองไปเลือกที่
ค่ะ
Home Pro ดูนะครับตัวนี้ผมว่าใช้ได้เหมาะทีเดียวนะครับ
ค่ะ อืม
เท่านั้นยังไม่พอนะครับเรามาดูการตกแต่งเนี่ยก็ต้องมีเรื่องของไฟด้วยนะครับ
อ๋อไฟนี่สำคัญเพราะว่าการ ทำกับข้าวเนี่ยถ้าไฟมืดเนี่ยมันก็อันตรายด้วยนะคะเดี๋ยวจะโดนนิ้วหรืออะไรแล้วบางทีมองไม่เห็นเครื่องปรุงสีคล้ายๆกัน
ใช่ ใช่นะครับบางทีเนี่ยบอกว่าอยู่หลังบ้านจริงช่วงโพล้เพล้โพล้เพล้อย่างเงี้ย
ค่ะ ก็ไม่ดีใช่ค่ะ
บางทีมันต้องใช้แสงสว่างนะครับใช้โคมไฟที่ดูแล้วเนี่ยมันมีความรู้สึก
เอาดูเก๋ๆนะพี่ตุ้มจะเสียชื่อ
เก๋ๆและเป็นโรงงานหน่อยนะฮะ
อ่าค่ะ
look industrial อย่างที่เราอยากได้นะครับก็ใช้โคมไฟเนี่ยแขวนเข้าไปสัก2จุดนะครับคุณผู้ชมก็จะได้แสงสว่างที่เหมาะสมแล้วนะครับเท่านั้นยังไม่หมดนะ
ค่ะ อืม ยังไม่หมดใช่ไหมคะ
เพราะว่าเวลาเราอยู่ครัวที่เขาเรียก semi outdoor คือกึ่งทึบกึ่งโปร่งเนี่ย
อ๋ออ๋อค่ะค่ะ
เราอาจจะมีบางครั้งที่หน้าฝนอย่างเงี้ยอาจจะมี
ฝนตกฝนสาดค่ะ
ละอองฝนบ้างฝนสาดบ้างนะครับลองเติมพลาสติกที่สามารถเก็บได้นะครับเราก็จะสามารถ
ใช่ไหมคะค่ะ ค่ะ
flexible เหมือนเราไปเที่ยวรีสอร์ทน่ะ
ค่ะ
เขาก็จะมีที่เก็บม้วนไว้แล้วเวลาพอฝนพรำๆหรืออะไร
อ่า กันฝนกันลมหน่อย
ก็กันฝนกันลมลงมาได้อันนี้ก็จะช่วยให้ครัวเนี่ยเราเนี่ยมีประโยชน์ใช้สอยที่มากขึ้นนะครับและอย่าลืมนะครับเสน่ห์ของครัวนะอันนี้สำคัญมาก
ค่ะอืม ค่ะ ต้องมีอย่างนี้ค่ะต้องมีตะกงตะกร้าอะไรแบบว่านิดหน่อยเป็นของประดับอะค่ะประดับที่ใช้งานได้ด้วย
ใช่ ถูกต้องนะครับเท่านี้นะครับภาพที่เราเห็นเนี่ยที่มันเป็นลักษณะของอุตสาหกรรมครัวที่มันเป็นปูนเลยเนี่ยผสมผสานกับจักสานของไทย
ค่ะ ค่ะ อืม โอ้ค่ะก็มีกลิ่นไอแบบว่าหลายอย่างปนกันงานตกแต่งนี้ออกมาลงตัวและสวยงามทีเดียวค่ะ
และงานตกแต่งของเรา ใช่แล้วครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับเราไปดูกันดีกว่าว่าที่เราตกแต่งมาทั้งหมดเนี่ยใช้งบประมาณเท่าไหร่กันครับเราไปดูกันครับนี่
<laughs>
เป็นไง
โอ้โหดูทีไรก็ช็อกทุกครั้งนะคะเพราะว่าราคาจับแตะต้องได้ด้วย
ครับ ถูกครับจับได้แตะได้ด้วยนะครับลองไปดูนะครับเพราะเรื่องบ้านนะครับทำได้ทุกวันที่
ค่ะ ค่ะ
HomePro ครับ
ค่ะหรือเข้าไปดูในเว็บไซต์ก็ได้นะคะ www.homepro.co.th นะคะหรือโทรไปก็ได้ค่ะที่ 028316000 ค่ะ
และสำหรับช่วงหน้านะครับเราจะมีเรื่องครัวที่น่าสนใจมาให้คุณผู้ชมติดตามชมกันนะครับเพราะว่าเราได้ครัวนอกบ้านแล้วเราอยากหาชุดครัว
ค่ะ
built-in กันนะครับช่วงหน้าติดตามชมกันครับ